รีวิวลิปสติกสีนูดของ Deardahlia กันครับ ตัวแรกเป็นลิปเนื้อ plumping นะครับ สี Tickle จะเป็นสีโทนส้มตุ่นๆนะครับ จะเป็นเนื้อกึ่ง matte กึ่งซาตินนะครับ เนื้อนิ่มบางเบาสบายปากมาก ต่อด้วย Retouch Plumping Lip Cream สีคาราเมลนะครับ จะเป็นสีโทนส้มอมน้ำตาลนูดๆ เนื้อนุ่มลื่นเย็นสบายปากมาก มาต่อด้วยลิปกลอสครับ สี Serenity จะเป็นสีโทนส้มๆ อิดๆหน่อย สวยมาก ใครชอบเนื้อกลอสดู glow ฉ่ำวาวต้องรุ่นนี้เลย มาต่อด้วยลิปเนื้อมูสครับ สี Cozy จะเป็นโทนชมพูตุ่นๆ อมส้มนะครับ เนื้อนุ่มลื่นเหมือนวิปครีมเลยรุ่นนี้ และสามารถใช้แก้มตาปากได้นะครับ มาต่อด้วยลิปเนื้อ shining นะครับ คอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยรุ่นนี้ สี เอส สามศูนย์หนึ่ง Cordia สีนูดๆฉ่ำๆ ปากอวบอิ่มสุขภาพดีต้องรุ่นนี้เลย ชอบโทนสีนูดทานูดแล้วดูไม่ป่วยต้องแบรนด์Deardahlia เลยครับ